そうさ、どうさ、オラは人気者。
ตอนที่ 1 การเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยม
パニックパニックパニックみんなが。
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้เราขึ้นบทใหม่กันแล้วนะครับ ซึ่งบทใหม่ของเราก็จะเป็นเรื่องของทศนิยมนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะครับ ให้เราทบทวนความรู้เดิมที่เราเรียนจากตอนป.5 นะครับ ซึ่งความรู้เดิมที่เราเรียนจากตอนป.5 ก็จะเป็นทศนิยมที่อยู่ในรูปของหลักส่วน 10 หลักส่วนร้อย หลักส่วนพันนั่นเองนะครับ โดยนักเรียนจะเห็นว่าเศษ6ส่วน10เนี่ย ส่วน 10นะครับ จะต้องเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ เราจะเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมจะได้เป็น 0.6 นะครับ โดยดูจากเลข 10 นะ ส่วน 10 10 มีเลข 0 1 ตัว ดังนั้นทศนิยมที่ได้จะต้องเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ ต่อมาข้อที่ 2 ครับ เศษ 15 ส่วน 100 เนาะ ส่วน 100 เนี่ยจะต้องเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง หรือนักเรียนสังเกตง่ายๆจากตัวเลข 100 นะครับ ส่วน 100 มีเลข 0 2 ตัว ก็จะต้องเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ ต่อมาข้อที่ 3 ครับ เศษ 375 ส่วน 100 นะครับ ส่วน 100 ก็จะต้องเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง โดยดูจาก 100 ที่มีเลข 0 2 ตัวนะครับ สังเกตง่ายๆเลยนะครับ จะได้เป็น 3.75 นะครับ ต่อมาข้อที่ 4 เศษ 90 ส่วน 1,000 นะครับ ส่วน 1,000 จะต้องเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะครับ 3 ตำแหน่งนั่นเอง โดย นักเรียนดูจาก 1,000 เนาะ ส่วน 1,000 1,000 มี 0 3 ตัว ดังนั้นทศนิยมที่ได้จะต้องเป็น 3 ตำแหน่งนะครับ หรือเขียนอยู่ในรูปของทศนิยมจะได้เป็น 0.090 หรือ 0.09 นั่นเองครับ ดังนั้นขอสรุปเลยนะว่าเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 10 เป็น 100 และ 1,000 นะครับ สามารถเขียนเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง และ 3 ตำแหน่งตามลำดับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือการเขียนเศษส่วนในรูปของทศนิยมอีกเช่นเคยนะครับ แต่ในคราวนี้นะครับ ส่วนของเราเนี่ยจะไม่เป็น 10 จะไม่เป็น 100 จะไม่เป็น 1,000 แล้ว แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ให้ส่วนเนี่ยเป็น 10 เป็น 100 เป็น 1,000 นะครับ โดยเราจะต้องพิจารณาเศษส่วนเหล่านั้นก่อนนะครับ ไปดูตัวอย่างข้อที่ 1 ครับ พิจารณาการเขียนเศษ 12 ส่วน 15 ในรูปทศนิยมนะครับ นักเรียนสังเกตดีๆนะครับว่าเศษ 12 ส่วน 15 เนี่ยตัวส่วนที่เป็น 15 เนี่ยไม่ได้อยู่ในรูปของหลักส่วน 10 หลักส่วนร้อยและหลักส่วน 1,000 นะครับ เพราะว่า 15 เนี่ยไม่เป็นตัวประกอบของ 100 และ 1,000 นั่นเองหรือขั้นตอนในการทำนะครับ ให้เราใช้การตัดทอนนะ นักเรียนก็ใช้การสังเกตนะครับว่า เศษที่เป็น 12 และตัวส่วนที่เป็น 15 เนี่ยสามารถตัดทอนโดยใช้แม่ 3 ได้นะครับ 12 ตัดทอนโดยใช้แม่ 3 นะครับ 3 4 12 และ 15 ที่เป็นตัวส่วนนะครับ ตัดทอนโดยใช้แม่ 3 อีกเช่นกันนะครับ 3 5 15 นะครับ ได้เท่ากับเศษ 4 ส่วน 5 ซึ่งเราจะเห็นว่าส่วน 5 เนี่ยเป็นตัวประกอบของ 10 ดังนั้นเราก็สามารถเปลี่ยนส่วน 5 เนี่ยให้เป็นส่วน 10 ได้นะครับ ไปดูต่อครับ เศษ 12 ส่วน 15 จะมีค่าเท่ากับเศษ 4 ส่วน 5 นะครับ เราก็จะต้องเปลี่ยน 5 ให้เป็น 10 โดยการคูณ 2 ทั้งเศษและส่วนนะครับ จะได้เป็นเศษ 8 ส่วน 10 ซึ่งนักเรียน จะเห็นว่าส่วนนะครับเป็นส่วน 10 แล้ว ถ้าเป็นส่วน 10 นะครับ ทศนิยมที่ได้ก็จะต้องเป็น 1 ตำแหน่ง ถูกไหมครับ ถ้าส่วน 100 ทศนิยมที่ได้จะต้องเป็น 2 ตำแหน่ง ถ้าส่วน 1,000 ทศนิยมที่ได้จะต้องเป็น 3 ตำแหน่ง ดังนั้นเศษ 8 ส่วน 10 นะครับ อยู่ในหลักส่วน 10 นะ ตอบให้อยู่ในรูปของทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ กลายเป็น 0.8 เราเลยสรุปว่า เศษ 12 ส่วน 15 นะครับ มีค่าเท่ากับ 0.8 นั่นเอง จบไปแล้วนะครับกับตัวอย่างข้อที่ 1 เดี๋ยวเราไปต่อตัวอย่างข้อที่ 2 กันเลยครับ ตัวอย่างข้อที่ 2 นะครับ พิจารณาการเขียน 115 ส่วนด้วย 625 ในรูปของทศนิยมนะครับ เราก็ดูก่อนนะครับว่า 625 ของเราเนี่ย สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ ส่วนที่เป็น 1,000 ได้ไหม 625 คูณกับจำนวนอะไรได้ 1,000 ปรากฏว่าไม่มีใช่ไหมครับ ดังนั้นให้เราใช้การตัดทอนโดยสังเกตที่ตัวเศษและตัวส่วนนะครับว่าสามารถหารด้วยจำนวนนับตัวใดได้บ้างนะครับ โดยในที่นี้นะครับ นักเรียนจะเห็นว่า 115 กับ 625 ที่เป็นทั้งตัวเศษและตัวส่วนเนี่ย สามารถหารด้วยแม่ 5 ได้นะครับ เราก็ตัดทอนโดยใช้แม่ 5 นะครับ ตัวเศษที่เป็น 115 หารกับ 5 ตัดทอนกลายเป็น 23 นะครับ และตัวส่วนที่เป็น 625 นะครับ ตัดทอนโดยใช้แม่ 5 เช่นกัน ก็จะกลายเป็น 125 นะครับ เมื่อเราตัดทอนเสร็จแล้วนะครับให้เราพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าตัวส่วนที่เป็น125เนี่ย เป็นตัวประกอบของ 1,000 ไหมนะครับหรือ125คูณกับจำนวนอะไรแล้วได้ 1,000 นะครับ ซึ่ง ผลลัพธ์ที่ได้นะครับปรากฏว่า เศษ23ส่วน125เนี่ย ตัวส่วนที่เป็น125คูณด้วย8แล้วได้ 1,000 นะครับถ้าคูณ8จะต้องคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนเพื่อให้เศษส่วนมันเท่ากันนะครับ เราก็จะได้เป็น184ส่วน 1,000 ซึ่ง184ส่วน 1,000 เนี่ยอยู่ในหลักส่วนพันถ้าอยู่ในหลักส่วนพันคำตอบที่ได้จะต้องเป็นทศนิยม3ตำแหน่งครับเพราะ 1,000 มีเลข0 3ตัวนะสังเกตง่ายๆนะครับ เศษ184ส่วน 1,000 เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของทศนิยมจะกลายเป็น 0.184 ดังนั้นข้อที่2เราได้คำตอบว่า เศษ115ส่วนด้วย625มีค่าเท่ากับ 0.184 ครับ จบไปอีกข้อนะครับกับตัวอย่างข้อที่2เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ที่เราจะต้องทำนะครับซึ่งคล้ายๆกับการบ้านเลย ไปดูโจทย์ของเรานะครับ โจทย์ของเรานะครับที่คล้ายกับการบ้านนะครับในข้อที่1นะครับ เขียนในรูปทศนิยม เศษ18ส่วน12นะครับ เศษ18ส่วน12เนี่ยเปลี่ยนให้อยู่ในหลักส่วน10ได้ไหมส่วน100ได้ไหมและส่วนพันได้ไหมนะครับ การพิจารณาอย่างนี้นะครับไปดูก่อนนะครับว่า ทั้งเศษและส่วนเนี่ยตัดทอนเป็นอย่างต่ำได้ไหมลองดูก่อน นะครับเศษ18ส่วน12เนี่ยครูเห็นว่า18เป็นเลขคู่นะครับ12ก็เป็นเลขคู่ดังนั้นเลขคู่เนี่ย สามารถหารด้วยแม่2ได้ แต่ ขั้นตอนที่เร็วกว่านั้นนะครับ เราสามารถหารโดยใช้แม่6ได้ใช่ไหม6 3 18 6 2 12เดี๋ยวครูจะตัดทอนเป็นอย่างต่ำนะครับโดยการตัดทอนโดยใช้แม่6ก็จะกลายเป็น เศษ3ส่วน2นะครับ เศษ3ส่วน2ไปดูตัวส่วนของเราครับส่วนที่เป็นเลข2เนี่ยเปลี่ยนให้อยู่ในหลักส่วน10ได้ไหม2คูณอะไรได้10ได้ไหมครับ เพราะ2ไม่เกิน10ต้องไปดูหลักส่วน10ก่อนนะ ปรากฏว่า2เนี่ย สามารถคูณกับ5ได้2คูณ5ได้10ดังนั้นเราก็เลยนำ เศษ3ส่วน2เนี่ยคูณ5ทั้งเศษและส่วนครับ จะได้เป็นเศษ15ส่วน10ซึ่งส่วน10นะครับส่วน10 0 1ตัว0 1ตัวจะเป็นทศนิยม1ตำแหน่งตอบในรูปของทศนิยมจะได้เป็น 1.5 นั่นเองนะครับข้อที่1เราได้ผลลัพธ์เป็น 1.5 ครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในข้อที่ 2 กันต่อนะครับ เศษ 124 ส่วนด้วย 160 ครับ สามารถตัดทอนเป็นอย่างต่ำได้ไหม ไปดูครับ เศษ 124 ส่วนด้วย 160 ตัดทอนโดยใช้แม่สี ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็นเศษ 31 ส่วน 40 40 เนี่ยสามารถทำให้เป็นหลักส่วนร้อยได้ไหม และทำให้เป็นหลักส่วนพันได้ไหม 40 คูณอะไรได้ 100 มีไหมครับ ถ้าไม่มีไปดูหลักส่วนพันสิ 40 คูณอะไรได้ 1,000 ซึ่งเราได้คำตอบว่า 40 นะครับ จะต้องคูณกับ 25 นะครับ ถ้าคูณ 25 จะต้องคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ดังนั้นผลลัพธ์ที่เราได้จะกลายเป็น 775 ส่วนด้วย 1,000 ครับ เมื่อเราได้เศษส่วนที่เป็นตัวส่วนหลักส่วนพันนะครับ หลักส่วนพันเนี่ยทศนิยมจะต้องเป็น 3 ตำแหน่งนะครับ เราจึงได้คำตอบที่เป็นทศนิยมนะครับ 0.775 นั่นเอง ข้อที่ 2 ตอบเลยครับ 0.775 ครับ จบไปแล้วนะครับกับตัวอย่างทั้งหมด 4 ข้อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการบ้านของเราครับ การบ้านนะครับ การเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยมจากในหนังสือเรียนนะครับ โดยในหนังสือเรียนเนี่ยจะมีการบ้านทั้งหมด 12 ข้อนะครับ แต่ครูให้นักเรียนทำเพียง 3 ข้อเท่านั้น 3 ข้อนี้ก็คือข้อที่ 2 และข้อที่ 4 และข้อที่ 6 นะครับ เขียนโจทย์ให้เรียบร้อย แสดงวิธีทำให้ถูกต้อง ส่งงานนะครับ เขียนชื่อนามสกุลให้ชัดเจนนะครับ ใต้ข้อสุดท้ายนะ และส่งให้ถูกอัลบั้มนะครับ สงสัยตรงไหนนักเรียนสามารถสอบถามครูได้นะครับ สำหรับวันนี้ครูไปก่อนนะครับ
ผมนั้นฟันไม่ถูกและมีอายุไม่ค่อยเท่าไรแต่ผมเท่ชินโนสุเกะก็คือผมเอง